สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้เจ้ดวงกะสิมาอัปเดตข่าวสารตามเคยพี่น้อง กะมื้อนี้กะเบิดมื้อพี่น้อง เจ้ดวงกะเห็นข่าวล่าสุดที่ทางย่าน้องคอปเตอร์นะพี่น้อง กะดราม่าละเนาะตามเคยละที่ว่าซื้อบ้านใหม่ละพี่น้อง ซื้อบ้านใหม่แล้วกะสิขึ้นบ้านใหม่บัดทีนี้ กะประเด็นก็มีอยู่ประมาณว่าที่สิขึ้นบ้านใหม่วันที่ 7 มิถุนายนนี่พี่น้อง เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคือบ่รู้เรื่องประมาณนี้ ก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเรื่องสำคัญขนาดนี้เนาะ คนก็เลยงงว่าทางย่าคอปเตอร์นี่บ่ได้เชิญทางผู้ใหญ่บ้านมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่บ่หรือจั่งใดซั้นเด้ ทั้งๆที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ถือว่าเป็นหัวหน้าวง ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเลยล่ะพี่น้อง สำหรับน้องคอปเตอร์เนาะ น้องเขาอาจสิบ่รู้เรื่องปานใด ประมาณว่าเรื่องของผู้ใหญ่แบบนี้ การที่สิแจ้งว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าสิเชิญไผ น้องก็อาจสิบ่ทันละแบบรู้เรื่องเนาะ ก็ต้องเป็นทางผู้ใหญ่ ทางย่า ทางพ่อ หรือว่าจั่งใดก็ต้องมีการแจ้งให้ทางผู้ใหญ่บ้านทราบแหน่จักหน่อย บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปทั่วไปทีป มันบ่แม่น พี่น้องว่าบ่ การที่คนเฮานี่เคยลำบากมาพี่น้อง แบบใช้ชีวิตที่ลำบากมาแล้วมีคนคนหนึ่งฉุดเฮาขึ้นมาแบบนี้ เอาพี่น้องคิดเบิ่งว่า คนคนนั้นสิมีบุญคุณกับเฮาขนาดใด ในเมื่อวันวันหนึ่งครอบครัวของเฮาประสบผลสำเร็จ มีบ้านมีช่อง ได้อยู่มีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่พี่น้อง มีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่ แน่นอนล่ะ ทุกคนล่ะ เอา ต้องเชิญล่ะ เอา คนที่สำคัญล่ะเนาะ ถือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เป็นคนสำคัญผู้หนึ่งล่ะ ทั้งๆที่แบบว่าคนก็อาจสิคิดว่าผู้ใหญ่บ้านอาจสิรู้เรื่อง แต่ที่จริงแล้วอะ พี่น้องเพิ่นบ่รู้เรื่องเลย สิขึ้นบ้านใหม่วันที่ 7 นี่บ่ เอา ซื้อบ้านแต่เหิง เพิ่นว่า พี่น้องก็คิดเบิ่งโลดว่าทางย่านี่เพิ่นสิแบบมีอิหยังค้างคาใจบ่ ก็คือว่าเป็นหยังคือบ่บอกทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จักคำจั่งซี้นะ คนก็เลยแบบว่าดราม่าแหน่จักหน่อยพี่น้อง บางท่านก็ว่าลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมคนที่มีพระคุณ แม่นอีหลีพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ว่า เขาบ่อยากเว้า บ่อยากบอก ก็ซ่างเขาเถาะบอสเอ้ย บ่ต้องไปสนใจเขาดอก บางท่านก็ว่าเขาคงสิบ่คิดว่าบอสเป็นคนสำคัญแล้วล่ะ ก็คือตอนนี้เขามีคนซอยเหลือหนุนเป็นโตเป็นตนแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คนก็มองในอีกมุมหนึ่งว่า เนรคุณคนหรือเปล่า เนรคุณคนที่ซ่อยเหลือเจ้าของมา อันนี้เจ๊ดวงก็บ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นสิเนรคุณกันบ่หรือจั่งใด หรือว่าเพิ่นมีอิหยังค้างคาใจกันบ่ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้อง แต่จากการมองการกระทำแบบนี้มันก็อดบ่ได้ที่สิมองว่าเนรคุณคือว่าพี่น้อง นี่ก็เป็นประเด็นกันอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ทางบางท่านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดอันคุณทำคุณคนบ่ขึ้นดอก ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จั่งว่าล่ะเนาะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ มื้อนี้เจ๊ดวงก็ขอลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า